เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FCMOBILE นะครับวันนี้ก็มีแพ็คใหม่เข้ามานะครับก็น้อง X นะสุดที่รักนะเดินมาบอกพี่ มันมีมา2แพ็คนะครับ549เนาะนะครับเป็นTop Nation นะยูโรนะครับ1กับ2เนาะเดี๋ยวผมมา พามาดูก่อนนะครับอันเนี้ยนะครับ549นะครับนักเตะที่คุณจะได้ก็คือนะครับ98ถึง99แล้วก็1ตัวนะ96ถึง99อีก3ตัวแถมมัชเชราโนบวกเงินอีกนะครับ10,000นะฮะ ให้มาเยอะจัง ตั้ง <laughs> 10,000อ่ะนะครับแต่นักเตะเนี่ยขายไม่ได้เนาะก็จะมีโอกาสได้ไลกาดกุลิตนะครับ แล้วก็อาเก้เนาะนะครับตัวก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆนะใครอยากได้นะครับมันดินี่ยวนครับเนี่ยไปเล่นก็ลองมาสุ่มกันดูนะแล้วก็98ก็ยังเป็นเฮนรี่เคนนะกับโฟเดนนะครับถือว่า แพ็คเนี่ยน่าจัดมากเนาะนะครับหรือว่าตัวอย่าง98ก็ยังเป็นวอลเกอร์นะจูดเบลลิงแฮมแพ็คนี้ดูดีนะครับ แล้วก็ rate อ่ะเดี๋ยวมาดู rate up กันหน่อยนะครับ rate เนี่ยก็คือตัว98บวกนะครับ98เนี่ย66.67นะครับ99เนี่ยนะครับ 33.33 นะครับตีแล้วก็ประมาณว่า 100% เนี่ยนะโอกาสที่คุณจะได้98นะครับ ก็คือ2ต่อ1นะนะครับ2ต่อ1เลยนะคิดเป็น rate แล้วก็ถือว่าดูดีอยู่นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะส่วนนะครับอันนี้ Nation 1นะ Nation 1นะครับตัวที่ผมอยากได้วันนี้นะครับ Nation 1ก็ดีนะก็จะมีนะครับปีเตอร์ชเมเคิลนะแล้วก็มัทธิอุดนะครับโรลองบองนะมูเซล่านะอย่างนี้แล้วก็ร่างใหม่ล่าสุดครับผม เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็มีเดอะบอยคือถ้าเกิดได้แถวบนมาเล่นได้ทุกตัวนะครับแถวล่างเนี่ยนะแถวกลางนะแถวกลางก็จะมีเปเป้นะครับ แล้วก็ใครอะ ที่ดูดีเนาะมีเปเป้มี กองเต้นะครับเอ็มบัปเป้โอ้โหกิมาโดครับผมแล้วก็ เลเอานะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเล็งไว้นี่ฮะ CR7 นะครับตอนนี้ราคามัน800ไปแล้วผมตังค์ไม่พอนะ จะซื้อก็ซื้อไม่ได้สักทีนะก็เดี๋ยวมาสุ่มแพ็คนี้กันนะสัก1แพ็คนะครับเผื่อว่า ตัวที่ไม่อยากได้เลยนะเราจะพูดดีไหมพูดแล้วเดี๋ยวกลัวมันมาอย่างเลยนะก็มีฮัมเมลนะไม่อยากได้เนาะแล้วก็แถวล่างเนี่ยโคเซ่นะครับสวานสไตเกอร์ไม่อยากได้อ่ะเอาเป็นว่านะแพ็คเนี้ยถ้าเกิดว่าผมสุ่มนะครับได้ CR7 นะครับหรือได้เอ็มบัปเป้เนี่ยนะทั้ง2ล่างเนี่ยล่างไหนก็ได้ก็ถือว่าคุ้มหรือว่า The Boy ก็คุ้มนะครับ ว่าแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราลองไปจัดกันดีกว่า549นะครับดู rate อีกทีนึง ถ้า96 3ใบเนี่ยมีโอกาสได้99ถึง 8.33 นะครับน่าจะไม่ออกหรอก <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะนะครับเดี๋ยวขอดูหน้าลูกรักก่อนนะ CR7 นะครับเมื่อคืนถึงยิงจุดโทษนะครับไม่เข้าแต่ว่า ก็ยิงเข้าอยู่ดีนะครับอ่ะ ยิงเข้าในจนดวลจุดโทษเนาะก็ นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือตัดเงินไปแล้วเหรอ ทำไมตัดไปไวจัง เรามาลุ้นกันนะครับซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะ มี2แพ็คนะครับแพ็คแรกเปิดทิ้งไปก่อนเดี๋ยวมานั่งนับ CR7 เอาสัก7แสงดีไหม มันจะนานไหมเนาะ7แสง สัก3แล้วกันนะสัก3แล้วกันนะครับ1นะฮะ500กว่าบาทเลยนะวันนี้นะกินข้าวได้หลายมื้อเลยนะกินข้าวได้เป็นอาทิตย์อะ แต่เพื่อคนดูผมรู้มีคนอยากดูนะยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับถ้าเกิดคนดูเยอะอาจจะมีแพ็คต่อไปลุ้นธงชาติกันทุกคน แล้วคือเป็นตำนานว่ะอุโมงค์ตำนานขึ้นมานะครับ อังกฤษ RB ตำนานใครวะ เอ้า เวอร์เลยครับมึงมาจากไหนเนี่ย ไอ้แพ็คมูเมนต์มันมาจากไหนครับ
ข้ามภาค แต่ไม่เป็นสีม่วง
เฮ้ย
ใช้ได้เลย
โอ้โหแล้วได้บัลลักผมก็เม็ดม่วงอยู่แล้วเอ็มบัปเป้98 LW อันนี้คือ500กว่าบาทนะครับทุกคน ผมลืมดูไปหรือเปล่าว่ามันมีนอกเหนือจากนั้นเมื่อกี้ โอ้98 2-1โอกาสออกมาแล้วเนี่ยก็โอ้โห แต่ว่าได้98มา3ตัวถ้าเกิดคนนี้ไม่มีนักเตะเล่นเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะได้เอ็มบัปเป้ร่างนี้มาเล่นด้วย นะครับ แต่ไอ้98ตัวนี้มันมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามันเก่งหรือเปล่านะ นะครับมันคือใครวะเนี่ย มันคือตำแหน่งไหนอันนี้ผมไม่รู้นะมันอ๋อของเดนมาร์กไม่ใช่อังกฤษขออภัยธงมันคนละสีนะครับถ้าอังกฤษจะเป็นพื้นสีขาวคาดแดงเดนมาร์กจะเป็นแดงขาวนะครับก็98แล้วก็ฝีเท้า99วิถือว่าเป็น RB ที่ดีเลยนะฝีเท้า99นะครับ ส่งบอล84นะฮะ มีอะไรบ้างมีเหนือชั้นด้วยนะแล้วก็มีส่งลูกไกลใช่ไหม เอ้ยน่าเล่นอยู่นะเนี่ย แล้วก็พลัง4ดาวด้วยนะครับ มาดูคุณสมบัติกันนะครับอุ้ยเร่งความเร็ว101โอ้ เฮ้ยน่าจะโหดอยู่เนี่ยเดี๋ยวลองมาตีเล่นกันดีไหมแต่ว่ามันขายไม่ได้นะแล้วตัวในตลาดผมก็ไม่รู้เลยมันมีขายหรือเปล่า
บอกใครก็ไม่รู้
98โอ้เห็นธงชาติมานี่เหวอเลยนะแล้วก็มีเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ร่างนี้98อ่ะเอ็มบัปเป้98ก็น่าจะพอเล่นได้มั้ง ก็ถือว่าได้มั้งแต่มันหลักผมอะดิหรือมันหลักอาจจะซื้อมาตีเม็ดขายดีไหมเพราะว่าบัลลักผมก็มีม่วงอยู่แล้วอะ ผมขอไปดูตลาดนิดนึงนะทุกคนนะ
ไม่รู้
ถ้าผมซื้อเพราะผมตีเม็ดเล่นจนเม็ดแดงนี่มันจะเล่นได้ไหมเนี่ย RB 98นะครับ ตำแหน่งเนาะ RB เนาะ ผมว่ามีคนที่ดูคลิปนี้แหละจะไม่เติมนะเนี่ย <laughs> มันคือใครวะเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยจอมเปลี่ยนร่างของเรานะครับ อ๋อราคาตอนนี้นะครับอยู่อุ้ยราคาเอาเรื่องอยู่นะ172ล้านนะครับ แล้วก็มีคนขายอยู่ด้วยนะ เม็ดแดงอยู่ที่ 300M นะครับแล้วก็มีคนซื้อด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมตีเล่นจนเม็ดม่วงมันก็อยู่ที่240ผมไปซื้อมา240ผมขายได้นะครับ300กำไร60หักภาษีเรียบร้อยครับถือว่าไม่ได้อะไรเลย เนาะก็ได้อยู่มั้ง อยู่มั้ง แล้วก็มีเอ็มบัปเป้เนาะเอ็มบัปเป้เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะเอ็มบัปเป้เมื่อกี้มันเป็นตัว98นะครับ98อ่ะ อ๋อผมลืมเอาโมเมนต์ออกแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ไม่ใช่โมเมนต์นี่มันชื่ออะไรจอมสลับร่างนะครับโอ้โห สลับซะไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนะครับแล้วมันเป็นนักเตะตำนานด้วยไงอ่ะ เอานี่ออกเนาะเอ็มบัปเป้ร่างนี้อุ้ยร่างนี้ยัง300กว่า M อยู่ทุกคน นะครับ เม็ดแดงอยู่400กว่าเนี่ยผมตีเล่นได้นะเนี่ย ผมตีเอามาตีเล่นได้อยู่นะเม็ดแดงวิ่ง ตัวนี้รู้สึกว่าดีกว่าตัว96นะครับดีกว่าตัว TY 96นะ แต่มันไม่มีร่างกายเพชรนะครับไม่มีร่างกายเพชร แต่ถ้าเป็นตัว96เนี่ยมันจะมีนะครับจะมีร่างกายเพชรแล้วก็เลี้ยงเร็วด้วยนะครับ ดีไหมเนี่ย ผมใช้จีโนล่าอยู่ไงแต่รู้สึกว่าน่าจะเร็วอยู่ ก็เดี๋ยวลองไปตีเล่นแหละเนาะเดี๋ยวเบื่อเบื่อก็ซื้อเม็ดมาชนขายนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับนะครับบอกเลยว่านะครับ ข้อเสนอยูโรท็อปเนชั่น2อยากจะพูดเป็นภาษานะคอมเลยกันไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เติมแล้วทุกคนอ่ะวันนี้ก็ยังไงก็ไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม